เรื่องอยากกลับกลายเป็นเด็กอนุบาลไปรับชมกันเลยจ้า ร้อน หิว แม่ทำอะไรให้กินบ้างเนี่ย รถก็ไม่มาต้องเดินมาเอง โรงเรียนก็อยู่จากบ้านไกล แม่ป่านนี้แม่ไปรับน้องถึงบ้านแล้วมั้ง เราเพิ่งกลับจากโรงเรียน แล้วต้องเดินมาเอง เฮ้ย เหนื่อยจังเลย ต้องเดินมาทะเลเพราะบ้านเราอยู่ตรงทะเล เฮ้ย นั่นน่ะเห็นแม่บ้านเรา สวยใช่ไหม ก็อยู่แล้วนะ ดูสิ แม่คะ แม่หนูกลับมาแล้วค่ะ ทำอะไรกันเนี่ย เงียบเงียบ ไม่มีใครอยู่หน้าบ้านเลยเหรอ วันนี้พี่ไปอยู่บ้านยายเลยไม่ได้กลับมา พี่ไปทำไมเนี่ย ให้เราเหงา ละอะ แปรงฟันดีกว่าเอ๊ะเดี๋ยวก็กินข้าวแค่ล้างมือก็พอ ให้ถอดหมวกก่อนพ่อ อะไรลูกพ่อกำลังทำงานอยู่ เอาเหรอ เฮ้ยถอดหมวกก่อนละกันใส่ไว้อย่างนี้แหละเก๋ดี ไปไหนกันเนี่ย เอ๊ะนี่โต๊ะเรียนเราเหรอ โอ้ ดีจังเลยพ่อ นี่โต๊ะเรียนหนูเหรอไหน ตามหนูมา ไหน โต๊ะเรียนไหนพ่อไม่เคยซื้อให้ เนี่ย นี่ของน้อง ของน้องอีกแล้วเหรอ ใช่แล้วเป็ดตัวใหญ่เนี่ยก็ของน้อง ฮะ แล้วเป็ดตัวเล็กอะของหนูไง ทำไมหนูได้ตัวเล็กนิดเดียววะ พ่อลำเอียงมากกว่านะ หนูอยากกลับไปเป็นเด็กอนุบาล เฮ้ย แม่คะ ทำไมนะ ไม่อยากเป็นพี่เลย เฮ้ย ไปไหนกันในห้อง แม่ก็ไม่อยู่ ตรงนี้ ทำอะไรกันน่ะ ทำอะไรเหรอ แม่ เอ้า โมเดลกลับมาบ้านแล้วเหรอลูก เอาโมเดลไปไหน เอาโมเดลตก ก็ตกเหมือนกัน <laughs> เล่นกันเหรอเมื่อกี้อ่ะ ก็ใช่นะสิ เอ๊ะ ทำไมเธอตัวโตกว่าฉันล่ะ จริงๆเธอแค่อนุบาล2เองนะ ทำไมตัวโตกว่าฉันเยอะเลย แม่ขาแม่ซื้อนมอะไรให้ เขาอะคะทำไมเขาถึงตัวโตกว่าหนูอีกอะคะ ก็นมไฮคิวไงลูก ฮะ นี่ของโปรดหนูเลยนะคะแม่ หนูอยากได้อะค่ะ หนูกินนมโรงเรียนไปก็จบแล้ว เนี่ยมันก็เป็นนมเหมือนกันนั่นแหละ แต่หนูเตี้ย เตี้ยอะไร แม่ลำเอียง รักน้องมากกว่าพี่ เอ้า พอทีโต๊ะกินข้าวก็ของน้อง เป็ดใหญ่ก็ของน้อง ห้องก็มีห้องส่วนตัวเป็นของตัวเอง ตู้หนังสือนี่ก็ของน้อง อะไรก็ของน้องไปหมด ไม่มีอันไหนเป็นของเราเลย พรุ่งนี้ก็วันเกิดน้องแล้ว จะซื้ออะไรให้น้องดีคะ หนูไม่เกี่ยวหนูออกไป อยากได้อะไรคะ หนูอยากได้ตุ๊กตาตัวใหม่ อยากได้อะไร อยากได้ตุ๊กตาหมีสีชมพู แล้วหนูขอด้วยค่ะแม่ หนูอยากได้ตุ๊กตาหมีสีขาว เอาไม่ใช่วันเกิดหนูลูก ไม่ใช่ของหนู อ้าว รอวันเกิดหนูก่อนสิจ๊ะ เดี๋ยวแม่ซื้อให้แน่นอน แม่ หนูไม่รักแม่แล้ว แม่ใจร้าย รัก น้องมากกว่าหนู ก็รักแม่เหมือนกันนะ ทำไมแม่ รัก น้องมากกว่าหนู หนูก็ลูกแม่เหมือนกันนะ โมเดลไปไหนเนี่ย เฮ้ย ลูก โมเดล โมเดล อย่าเข้าใจผิดสิจ๊ะ โมเดลไปไหนเนี่ย บ้านก็กว้างเหลือเกิน โมเดล โอ้ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ไม่ต้องร้องไห้นะ เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟัง ก็เป็นอยู่ว่า คือน้องอะตอนเด็กๆ น้องป่วยเป็นโรคหัวใจ และตอนเนี้ยเขาเพิ่งหาย หนูรู้ไหม หนูไม่รู้ค่ะ เขาเป็นตอนไหนคะ เฮ้ย ตอนนั้นน่ะหนูอยู่จากต่างจังหวัดจำได้ไหม อ๋อจำได้แล้วค่ะ แม่ก็ต้องตามใจน้องนิดนึง จริงๆ แม่ก็รักหนูทั้งสองคนเท่ากันนั่นแหละ มา ไปเล่นกับน้อง อย่าโกรธน้องเลยนะ ค่ะหนูไม่โกรธหรอกค่ะ เล่นกันดีๆล่ะ แม่ขอนอน หนูนอนด้วยสิ <laughs> มาเล่นอะไรได้เลยนะจ๊ะ เดี๋ยวแม่นั่งรอ ไปวิ่งเล่นกันข้างล่างได้เลย อย่าทะเลาะกันนะ ค่ะ ไปเร็ว ชื่อโมบายใช่ไหม อุ้ย ต่อไปนี้เราเป็นพี่น้องกันนะ โอเค <laughs> แตะให้ทันสิ <laughs> แตะให้ทันสิ <laughs> ทั้งสองคนก็เล่นกันอย่างมีความสุขตลอดไป ยูฮู เป็นยังไงกันบ้างจ๊ะเพื่อน สนุกกันไหมเอ่ยถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายนะจุ๊บมั่ว ID บ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวจะแจกให้ค่ะ ถ้าเกิดมีใครขอนะ บ๊ายบาย